สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Honda Lady อยู่กันที่บูธรถยนต์ Honda ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ
นอกจากจะมีรถยนต์ Honda รุ่นต่างๆ ให้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ เราบอกเลยค่ะว่างานนี้เรายังมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ Honda Big Smile ยิ้มใหญ่โดนใจทุกโปรค่ะ
ใครอยากเป็นเจ้าของรุ่นไหนมีโปรเด็ดๆอะไรกันบ้าง ตาม Honda Lady มาได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ City Series รถ City Car ยอดนิยม ที่เข้ามาตอบโจทย์ชีวิตที่หลากหลาย และที่อยู่กับส้มตรงนี้คือ Honda City อี เอช อี วี รถที่จะพาคุณเข้าใกล้อนาคตได้มากขึ้นค่ะ ครั้งแรกของ City Car ที่ขับเคลื่อนด้วย Full Hybrid ให้แรงบิดที่ทรงพลัง อัตราเร่งรวดเร็วทันใจ และประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม เพิ่มความมั่นใจด้วย Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะอีกด้วย เป็นเจ้าของด้วยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี Honda Ultimate Care และยังได้ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ให้คุณมั่นใจกับการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปีค่ะ และถ้าพูดถึงความแรงสปอร์ตประหยัดที่มีครบจบในคันเดียว ต้อง Honda City คันนี้ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ที่ให้ทั้งความแรงแต่ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda ช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนาน สิบสอง เดือนค่ะ และที่โหวตกันสุดๆตอนนี้เลย ต้องยกให้กับ Honda City Hatchback คันนี้ ที่จะพาคุณ move on ไปเจอกับสิ่งที่ใช่ enjoy ไปกับทุกโมเมนต์ โดดเด่นด้วยความสปอร์ตอเนกประสงค์สไตล์แฮชแบ็กด้วยเบาะปรับพับได้ สี่ โหมด ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตรอบคัน พิเศษวันนี้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีค่ะ
หากคุณรักการเดินทาง อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ Honda พร้อมพาคุณไปกับรถที่มอบความอเนกประสงค์หลากหลายสไตล์ ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ เริ่มต้นกันที่รถ เอส ยู วี ลุคหล่อหรูดูพรีเมียมที่ทุกคนคุ้นเคยกับ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ที่มาพร้อมกับไฮไลท์เด็ด นอกจากความอเนกประสงค์ก็คือ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ และยังให้คุณได้เปิดมุมมองใหม่ๆ กับ Panoramic Sunroof อีกด้วย นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีฟังก์ชันพิเศษอื่นๆ อีกมากมายที่อยากให้คุณมาลองสัมผัส ที่สำคัญตอนนี้สำหรับในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟน crossover ขวัญใจมหาชน ที่อยู่ข้างๆหมิวตรงนี้ก็คือ Honda เอช อาร์ วี ที่สวยสะดุดตาขับไปไหนมาไหนก็เจอ ด้วยดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นด้วยความกว้างของห้องโดยสาร และห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่ที่สุดในคลาส มาเป็นครอบครัว เอช อาร์ วี ด้วยกันกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ค่าแรงค่าอะไหล่ สาม ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ อีกหนึ่งรุ่นที่มีความสปอร์ตแข็งแกร่ง ต้องยกให้ Honda บี อาร์ วี ที่สปอร์ตทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน พื้นที่ขนสัมภาระด้านท้ายที่กว้างมากๆ พิเศษสุดออกรถวันนี้ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าคุณกำลังมองหาแฮชแบ็กตัวจี๊ด คล่องตัวในทุกการขับขี่ ก็ต้องยกให้ Honda Jazz คันนี้แน่นอนค่ะ แฟนคลับเหนียวแน่น ก็เพราะว่าปลื้มกับความอเนกประสงค์ลงตัว ดีไซน์สปอร์ตโดดเด่น ห้ามพลาดกับโปรพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี ฟรี Honda Ultimate Care ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องพามาชมพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะคะ กับรถเก๋งยอดนิยมที่นอกจากจะยอดขายยืนหนึ่งแล้ว ดีไซน์ยังสปอร์ตหรูหราแล้วก็โดดเด่นอีกด้วยค่ะ เริ่มกันที่พรีเมียมซีดานสุดหรูค่ะ กับ Honda Accord Hybrid คันนี้ค่ะ ที่โดดเด่นทั้งภายนอกที่สปอร์ตหรูหรา และภายในที่กว้างขวางมาพร้อมกับฟังก์ชันระดับพรีเมียมค่ะ สมรรถนะทรงพลังด้วยระบบ Full Hybrid ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม มั่นใจมากขึ้นด้วย Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ พิเศษแบบสุดๆ ค่ะ ด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรี Honda Ultimate Care พร้อมกับรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปีค่ะ และในรุ่น Turbo อี แอล รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมรับฟรี Honda Ultimate Care บอกเลยค่ะว่าพิเศษมาก ๆ ค่ะ และที่ท็อปฟอร์มสุด ๆ ค่ะ กับสปอร์ตซีดานยอดนิยมก็คือ Honda Civic Turbo อาร์ เอส ค่ะ เท่สปอร์ต มีเอกลักษณ์ยากที่จะละสายตาจริง ๆ ค่ะ โดดเด่นทั้งเรื่องสมรรถนะและเพิ่มความมั่นใจด้วย Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ วันนี้มาพร้อมกับโปรสุดปังค่ะ กับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์รับฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ รับฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี และ Honda Ultimate Care ค่ะ และในรุ่น Civic Hatchback ที่ให้คุณสัมผัสกับความสปอร์ต โดดเด่นไม่เหมือนใคร เร้าใจกับข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บอกเลยว่าบูธรถยนต์ Honda ปีนี้ นอกจากจะมีรถสวยๆ ทุกท่านได้สัมผัสแล้ว เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษที่จะทำให้คุณยิ้มกว้างกว่าที่เคยค่ะ
หากใครกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าข้อเสนอพิเศษดีๆ แบบนี้มีจนถึง ห้า เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นค่ะ ทั้งภายในงานแล้วก็โชว์รูม Honda ทั่วประเทศค่ะ
แชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเซลล์ได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่คลิกปุ่มแชทด้านล่างนะคะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Honda นะคะ